นี่นะคะเราก็กำลังอยู่ที่ซอยเทพประสาทนะคะ ซอยเทพประสาทก็มีอีกหนึ่งอาชีพหลักก็คืออาชีพตากหมึกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นกรงตากหมึกแห้งนะคะ
อันนี้เขาตักกันเสร็จแล้วนะคะ เรามาช้ากันไปนิดนึงนะคะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนที่เขาตากหมึกกันนะคะ อ๋อคุณยายตากหมึกมากี่ปีแล้วเหรอคะ
นานนะนะอายุยายเนี่ยแหละ
แล้วมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างคะ
ทำไงวะก็เอาไปเจาะแล้วก็เอาไปตาก
ต้องใช้หมึกอะไรคะ
กล้วยธรรมดาแหละเรือละ
เราต้องตากตั้งแต่เวลาไหน
ตางนาทีสอง เก็บสี่โมงเย็นเอาเข้าเตา แล้วมันก็จะแห้ง ไม่แห้งก็ซ้ำแดด
ตากนานใช่ไหมคะต้องเป็นแดดจัด
นะ เออ แดดไม่แรงเราก็เอาเข้าเตาอบไป
จะได้เงินประมาณกี่บาทเหรอคะ
มันก็แล้วแต่นะ มากๆน้อยๆตามเรื่อง เอา ไปแล้วใจจะไปส่ง